สวัสดีค่ะ พี่ชื่อฟ้านะคะ
สวัสดี ชื่อกิ่งค่ะ
ชื่อฟ้าค่ะ
ชื่อกิ่งเนาะเพื่อนเขาเรียกกันหมดค่ะว่ากิ่ง
เรียกฟ้าหรือเรียกกิ่งก็ได้ตามสะดวกเลยนี่ค่ะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อพีมนะคะแล้วพวกเรานะคะสองคนอยู่คณะนิติศาสตร์นะคะกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สอง
อืมแต่หน้ายังเด็กอะไรอย่างเงี้ยยังอยากเป็นเด็กเฟชชงเฟชชี่ค่ะแป๊บนึงนะคะมีคนโทรมาค่ะ
แต่นะ ไม่เป็นไรหรอก ใคร
แป๊บนึงนะมึง สวัสดีค่ะจากไหนคะ พี่รู้ไหมคะว่าทำแบบนี้มันผิดกฎหมายหนูสามารถแจ้งความจับพี่ได้เลยนะคะ เอ้า วางไปแล้วอ่ะมึง
ใครอะ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ดิ
นี่เลยค่ะทุกคนสดๆร้อนๆเลยเห็นไหมคะเคยโดนกันบ้างไหมคะเวลาที่คนโทรมาล้วงข้อมูลเราหลอกให้เราโอนเงินรู้ไหมคะว่าปีนี้เนี่ยมีผู้เสียหายมากกว่า
ค่ะ
1,600 คนเลยนะแล้วก็ความเสียหายเนี่ยมากกว่า 1,000 ล้านบาท
อืม
เนี่ยถ้าเรายังเชื่อพวกคอลเซ็นเตอร์แบบเนี้ยก็หมดตัวกันพอดีเลยแล้วมึงรู้ได้ไงเนี่ยว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ก็เนี่ยก็โทรมาแบบจะมาหลอกเอาข้อมูลนะกูคิดว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แน่นอน
ไม่ได้กิ่งเราเนี่ยเป็นแบบนี้ตลอดเลยชอบใจร้อนก่อนจะไปว่าใครว่าเขาผิดเขาถูกเนี่ยเราก็ต้องมีฐานข้อมูลที่มันแม่นยำมากกว่านี้เมื่อกี้เขาโทรมาอาจจะไม่ใช่ก็ได้เนี่ยก็ชอบเป็นแบบเนี้ย ไม่ได้นะไม่งั้นเราจะเป็นนักกฎหมายได้ยังไง
เออ เออจริงแกก็พูดถูกแหละดีนะที่เราเรียนนิติเพื่อนเราก็เรียนนิติเราเลยไม่เชื่อคนง่ายก่อนจะเชื่ออะไรใครนะคะต้องคิดดีๆเลยนะคะต้องฟังให้จบนะคะอย่าด่วนสรุปเลยค่ะ
เหมือนเพื่อนเมื่อกี้ <laughs> รีบมาก สอนบทเรียนหลากหลายมากเลยนะคะ การละเมิดหรืออาญา นิติกรรมต่างๆเวลาเราทำนิติกรรมสัญญากับใครเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้รอบรู้นะคะเรื่องกฎหมายมันก็ดีอย่างเงี้ยแหละเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะสอนเรื่องแบบหนี้อย่างเงี้ยค่ะแบบเพื่อนยืมเงินอะไรเราก็จะได้รู้กฎหมายแบบเบื้องต้นไว้เราจะได้ไม่แบบไม่โดนเพื่อนโกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ จริง
ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบเรียนกฎหมายอยู่แล้วแบบชอบศึกษาอย่างเงี้ยคิดว่านิติคงจะเป็นแบบที่เหมาะกับเราที่สุดอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเออมาเรียนไว้อย่างนี้เพราะว่าเราต้องใช้กันทุกวันอยู่แล้วค่ะ ต้องเล่าแบบนี้ก่อนเนาะคือตอนแรกก็คือแบบว่าไม่รู้ว่าจะไปสนิทกับใครเพราะว่าเข้ามาเรียนทีหลังด้วยก็แบบเลื่อนเลื่อนดูแบบไม่รู้ว่าแบบใครตรงเคมีตรงกับเราอย่างเงี้ยพอเลื่อนอ่ะเจอปุ๊บก็สนิทได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 ใช่ค่ะก็สนิทตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะเพราะว่าเราลงเรียนเช้ากว่าเพื่อนเนาะอยู่กันสองคนก็เลยสนิทกันมากขึ้นค่ะ
ใช่ ส่วนตัวฟ้าจะเป็นคนที่ชอบห้องสมุดค่ะเพราะว่ามันเงียบแล้วก็แบบได้อ่านหนังสือด้วยอะแบบอาจจะมีหลับบ้างนิดนึง
อืม สำหรับหนูก็จริงๆความฝันจริงๆอยากเป็นอัยการค่ะแต่ว่าตอนนี้มีเพิ่มมาอีกหนึ่งแล้วที่อยากเป็น DSI มากเลยหนูว่าผู้หญิงเป็น DSI มันเท่ดี
ต้องบอกก่อนว่าถ้าเรามาเรียนกฎหมายแล้วใช่ไหมคะเราก็อยากไปให้สุดอย่างแบบผู้พิพากษาอัยการอะไรแบบนี้เลยค่ะเพราะว่าไหนๆเราก็เรียนแล้วเราก็อยากจะไปให้สุดถึงตรงนั้นเลยค่ะ
โหว่าไป
หืมว่าไป
ถึงขนาดนั้น
อยากเป็นนักกฎหมายต้องท่องมาตราแต่ถ้าอยากนิติกรรมสัญญาต้องฉันกับคุณ
ตัวบทมีเป็นพันแต่ในใจฉันมีแต่เธอนะคะ
<laughs>
ค่ะก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะคะทุกๆคนเลยที่อยากสนใจที่จะเรียนคณะนิติศาสตร์นะคะก็เข้ามาเรียนได้นะคะหรือว่าทักมาหาเราสองคนหรือว่า DM มาก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะหรือจะมีตรงเพจคณะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถที่จะ
ใช่
ศึกษาหาความรู้ก่อนเข้ามาเรียนได้แล้วก็ถ้าสมมติว่าไม่รู้ว่าการเขียนกฎหมายหรือเขียนกฎหมายเขียนอ่านหนังสือยังไงไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนสามารถทักหรือ DM มาหาพี่ๆได้ทุกคนเลยค่ะหรือว่าอาจารย์ก็ได้
ค่ะแล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะคะการรู้กฎหมายนะคะก็คือการเท่าทันคนนะคะเรารู้กฎหมายไว้ดีกว่านะคะฝากไว้ด้วยนะคะคณะนิติศาสตร์ค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย เสียงหนูไม่เบาไปหนูพยายามเบาหนูดังอีก ดังกว่านี้หนูดังกว่านี้เนาะได้เมื่อกี้ได้ใช่ไหมคะหรือว่ามันเบาไป
อยากเป็นนักกฎหมายต้องท่องมาตราแต่ถ้าอยากเป็นนิติกรรมสัญญาต้องฉันกับคุณ จากไหนคะ พี่รู้ <laughs> เอามาใหม่ได้ไหมคะ
ต่อเลย